สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ ต่ายฟาดกลับแซน หลังอ้างเจ้าหน้าที่มาช้า เผยความจริง ต่าย สายธาร โต้กลับแซน หลังอ้างเจ้าหน้าที่มาช้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากที่กติก อิสริน จุฑาสุขสวัสดิ์ ผู้จัดการของแตงโม และแซน วิสาพัฒน์ มโนมัยรัตน์ เพื่อนที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ท ได้เข้าพบพนักงานสอบสวน พร้อมกับชี้แจงในประเด็นที่ทุกคนสงสัย เกี่ยวกับเรื่องการโทรแจ้งกู้ภัยนั้น ทางแซนยืนยันว่า เราก็แจ้งทุกคนที่สามารถช่วยเราได้ หนึ่งเก้าหนึ่ง และโทรให้เพื่อนบนบกช่วย มีหลักฐานการโทรที่ดีที่สุดในเวลานั้น ส่วนที่กู้ภัยบอกว่าไม่มีข้อมูล นี่งงว่ากู้ภัยทำไมบอกว่าไม่มีข้อมูล เพราะมีหลักฐานว่าเขาโทรมาหาเราสามรอบ แล้วเราก็บอกไปหมดแล้ว และกว่าจะมาถึงใช้เวลานานมาก ต่อมาต่าย สายธารนิยมการ หนึ่งในจิตอาสาของมูลนิธิร่วมกตัญญู ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กสายธารนิยมการ โดยระบุว่า การสนทนาสรุปสั้นๆ แบบได้ใจความมาให้นะคะ แซนกล่าวว่า กู้ภัยมาช้า เน้นว่ามาช้ามาก โทรหลายรอบ มีหลักฐานด้วย วงเล็บปลกู้ภัย เวลาออกเหตุ เขามีแจ้งเวลาเข็มไมล์กับทางศูนย์วิทยุพระนครนะคะ กู้ภัยกล่าวว่าผมไปถึงก็สอบถามข้อมูลตามขั้นตอน แต่เขาไม่บอกรายละเอียดอะไร แถมยังถามผมด้วยว่าคำสุภาพว่ามาทำเฮียอะไร อืม พี่ไม่ขอพูดได้ไหม อย่างไรก็ตาม เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ทุกท่านทำหน้าที่จนสุดความสามารถแล้ว เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณสายธารนิยมการ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ